ขี้มันติดก้น <laughs> หันก็ขี้ติดก้น <laughs> มันขี้เลยมันขี้ ตัวนี้ขี้อยู่
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms.
บรรยากาศนะคะบรรยากาศรอบๆแดดอย่างนี้เย็นนะจะหนาวนะ แดดอย่างนี้ นี่นะคือบรรยากาศของนิวซีแลนด์นะมันจะเป็นอย่างนี้นะแทบจะทุกที่ทุกทางเลยนะ คือเขาจะเป็นแต่ฟาร์ม มีแต่ฟาร์มมีแต่อะไรเงี้ยนี่คือบรรยากาศจริงๆของเขานะ ข้างทางนะถ้าใครขับรถขับรามานะนี่คือบรรยากาศของเขาจะมีแต่ฟาร์มแบบนี้ข้างทางตลอด จับขี้ ไปหาแกะนะ This one they nearly cut the hair เนาะ
No, not right.
เนี่ยนะคะ ขนแกะเพียบเลยนะเนี่ย จะไปวิ่งจะ ไปวิ่ง
Throw some in there for them. Don't throw them at it, throw it on the ground for them.
นี่
That's good.
Whoa!
นี่นะคะ
That black face on me, stupid.
นี่นะจ๊ะเห็นไหมมันหิว
Stupid, aren't you?
Let me help you some more.
ดูมันหิวดูมันหิว แกะเยอะๆมีแต่ตัวหลวงๆไหมดูหน้ามันหน้าตาน่ารักน่ารักเด้อ
I see some horse over there.
Yeah, little pony over there.
ดูมันหิวดูมันหิว
Hard to have.
ตัวมันหลวงเด้อนี่นั่นนั่นพอติงจ้านะ ดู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  ดูมันหิวมันเอาหัวมุดออกมา สองพ่อลูกไปแล้ว นี่บ้านเจ้าของฟาร์มนะคะเนี่ย เขาเปิดฟาร์มเขาไว้ดูแลสัตว์ มีม้าโพนี่อยู่นู่นอีกตัวมีม้าโพนี่ 3-4 ตัวเด้อว่าไปก็ได้ พอขี้มันติดก้น <laughs> หันก็ขี้ติดก้น <laughs> มันขี้เลยมันขี้ ตัวนี้ขี้อยู่ นกข้องนี่ตัวนี้นี่ขี้ติดก้นเลย <laughs> ขี้ติดก้น เดินไปนู่นแล้วขี้ติดก้นอยู่ ไปจ้ะ มันตามหาสาก่อน เฮ้ยเย็น อันนี้งัวน่ะค่ะ อันนี้วัวนะคะเนี่ยวัว วัวนอนด้วยกันสองตัว อันนี้วัว มือไม่นิ่ง นี่นะคะวัวนะคะ มันนอนอยู่ ลมแรงแรง บรรยากาศรอบๆ นี่ไงข่าว ทอมกับเจอรี่ <laughs> ทอมกับเจอรี่ ชื่อข่าว ชื่อวัว
It is a girl.
How do you know it's a girl?
Because it's white.
Just because it's white doesn't mean it's a girl.
Put them down here.
Okay.
What's that?
It's a rabbit.
อ๋อกระต่าย กระต่ายจ้ากระต่าย
Enough now.
But look at this here.
I know.
Lots of it.
It can't get out.
What's that?
Food. Got it.
กระต่าย
Nothing in that one.
มันหลับ เนี่ย ไอตัวนี้มันหิว เอาอาหารให้มันกินซะ มันแล้ว
Two horses. You can have some food too. Horses want some food. Oh, some bunny rabbit over there.
Yeah, it's a <laughs> chuck some food, eh?
It's a ball.
There you go.
I can't.
Right. Well, what about some goats can have some too, eh?
Can I pick it? Oh, I can't. Oh, there's a chicken. It's a naughty chicken.
มโนติมันอยากเข้า
We can't eat any.
ไปละ
Mommy told me that I. Oh, here. Can I eat? Some goats want some. I feed them.
Yeah, we'll give the goat some.
Yeah. I will feed the chickens.
You go in here and the goat will hop in with it.
I want to hop in, but I don't want to hop in inside. Oh, it jumped over.
Well, I can't get in there, can I?
มันหิว จะรีบ for เนี่ย this one too. He never eat that.
Okay, I'll give him some.
The big one I eat all the time and the white one น่ะ See?
No, they no one.
Yeah, the white one นี่ก็ not eat yet.
Oh, <laughs> this one hasn't anything either. Wonky horn.
นี่ very old ค่ะนี่
Oh, wonky, wonky, wonky horn.
No,
Yeah, you have some too.
Robin, give me a little.
Take the bucket, take the bucket.
Because they gonna follow me, take the bucket. อยู่ห่างๆแม่แม่จะหื้อตัวนี้นี่
อันนั้นมันน่าสงสารนะอยาก
ไปไหนล่ะ
ฮะ I want to feed for
He scared something.
Yeah. Well, he's well fed. He's not going to go hungry.
คนไม่อยากมา
What do you say?
I said you don't want to come here.
No.
อยู่ประเทศนี้ดีนะ ได้ออกมาข้างนอก แต่มันก็หนาวอยู่
All done, mate. You tip it out on the ground for the chop. That's the way. We'll get going. We'll go and wash your hands and go, eh?
ตอนนี้นั่งรอนะคะ นั่งรอลูกสาวกับสามีนะจ๊ะให้อาหารกระต่ายอยู่ค่ะ แม่ก็เลยมานั่งข้างนอกเพราะว่าเหม็นขี้กระต่าย <laughs> ขี้มันกลิ่นแรง เกลก็ให้อาหารกระต่ายไป นั่งข้างนอกก็จะเย็นๆหน่อย แต่ก็ได้อยู่ครับ ไม่ถึงกับว่าหนาวมาก แต่ก็หนาวนะมือเย็นไปหมดแล้วตอนนี้ต้องใส่เสื้อแขนยาวแดดอย่างนี้แต่เย็นนะคะ เพราะมันยังสปริงอยู่มันยังไม่ได้แบบว่าหน้าร้อน มันแล้วแต่อากาศเนาะเมื่อวานก่อนนะร้อนร้อนนะ แต่พอเมื่อคืนน่ะ ฝนมันตกตั้งแต่เมื่อวานฝนตกแล้วเมื่อคืนน่ะหนาวจัดเลยกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อากาศที่นี่ ปรับเปลี่ยนไม่ทัน happy แล้วจ้ะ ปิดเทอมนี้พาลูกมาเที่ยว สบายใจละบังคับผัว <laughs> บังคับให้ผัวพามา แกไม่ค่อยอยากมาเท่าไหร่ค่ะแกบอกว่ามาหลายครั้งแล้วแต่เราก็ อยากพาเพื่อนๆมาดูด้วยเนาะแล้วก็คือมันอยู่ในเมืองที่เราอยู่อะค่ะแล้วเกลเขาก็ไม่ได้ไปไหนคือไปว่ายน้ำกลับมา คือปิดเทอมเนี่ยมันแค่2 อาทิตย์ ก็คือลูกไปว่ายน้ำกลับมาก็ไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วก็อยากพาลูกมาเปิดหูเปิดตา เพราะว่าถ้าอยู่แต่บ้านก็คือนั่งเล่นแต่ iPad อะค่ะ ก็เลยพามาอย่างนี้ดีกว่าเจริญหูเจริญตาหน่อย ให้อาหารสัตว์ แล้วเกลเขาก็ไม่ค่อยกล้าเนาะ พอได้มาให้อาหารสัตว์ได้เจอสัตว์อย่างนี้ความกล้าของเด็กคือมันเป็นแบบ มันคือมันพัฒนาการของเด็กเนาะเขาจะได้กล้าอย่างนี้ตอนนี้เขาให้อาหารกระต่ายอยู่นะคะเพราะว่าเขากล้าที่จะ จับกระต่ายละเขาก็ไปนั่งให้อยู่ในกรง ให้อาหารกระต่าย หนาว รอเวลาที่จริงอะเขาปิดแล้วนะคะเนี่ยเขาปิด3 โมงแต่สามีเป็นคนแบบว่า คือตาลมินแกเป็นคนคุยแบบปะเจี๊ยบปะเจี๊ยบปะเจี๊ยบเขาคุยได้เรื่อยเปื่อยเขาคุยได้ทั้งวันนะเขาคุยกับฝรั่งว่าเพื่อนฝูงเขาอะเขามีเพื่อนเยอะคุยได้ทั้งวัน คุยได้เรื่อยๆ แม่ก็เลย มานั่งรอลูกกับผัวอยู่ ก็เลยมานี่ให้เพื่อนๆดู ฟาร์มนี้น่าจะเป็นฟาร์มเลี้ยงแกะค่ะน่าจะแต่ก่อนน่าจะมีแกะเยอะแล้วทีเนี้ย คือตอนเนี้ยคือเขาขายแกะด้วยนะคะที่นี่อ่ะที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาขายแกะด้วยนะขายแล้วก็ รับแกะมาใหม่เพราะว่าอย่างเพื่อนลุงอ่ะมีคนหนึ่งเป็น เขาอยู่แอสเบอร์ตันนั่นเป็นฟาร์มใหญ่เลยเขาเลี้ยงแกะด้วยแล้วก็ เป็นฟาร์มแบบว่า ปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกผักปลูกหญ้าเยอะค่ะเดี๋ยววันไหนแม่จะพาไป กระต่ายนี่วิ่งเต็มเลยกระต่ายไม่ได้เลี้ยงนะคะคือกระต่ายอยู่ในฟาร์มเยอะเลย อันนี้คือฟาร์มสัตว์คิดว่านะไม่ได้ใหญ่เหมือนฟาร์มตาปีเตอร์ตาปีเตอร์นี่เขาจะเป็นฟาร์มใหญ่ อันนั้นก็หาสาวอยู่นะจ๊ะแต่เขาไม่ชอบสาวเอเชีย เขาชอบผมบลอนด์เซ็กซี่นมโต <laughs> เขาไม่ชอบเหมือนเรา อันนั้นแต่คนนั้นน่ะรวยเจ้าของฟาร์มใหญ่ด้วย แม่ไปบ่อยแล้วฟาร์มนั้นอะ แต่ฟาร์มนั้นก็คือเด็กๆก็ ไม่ได้มีอะไรไงมันไม่ได้มีสัตว์มีแต่แกะเวลามี baby แกะเราก็ไปดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยมีอะไรแกะนี่ก็ มันตื่นคนนะเพราะมันไม่ใช่แกะแบบอย่างเงี้ยมันไม่ได้เข้าหาคนอย่างงี้นะมันตื่นคนมันหนี มันกลัวคน ให้ดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศของที่นี่ นี่นะคะบ้านกระต่าย บ้านคือเนี่ยเราจะต้องมาจ่ายสตังอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย ที่จริงอะเขาเก็บเด็ก9 บาทเอาไม่ใช่สิเก็บเด็ก6 บาทแล้วก็ คือแม่ติดที่จะพูดบาทนะบาทไทยคือที่จริงอะเขาเก็บเด็ก6 ดอล แล้วก็จะเก็บผู้ใหญ่อะ9 ดอลแต่ว่าถ้ามาแบบ family อย่างเงี้ยเขาก็จะเก็บ25 บาท25 ดอล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะมีเวลา แล้วเวลาเรามาถึงปุ๊บเราก็มาจ่ายเงินเนาะจ่ายสตงสตังอะไรเสร็จ พอจ่ายสตังเสร็จเขาก็จะบอกว่าเนี่ย ตัวนี้เธอห้ามเข้าไปใกล้เขานะ ตัวนี้เธอต้อง feed เขายังไง ให้อาหารเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางตัวอย่าง ไอ้แกะคอยาวอะไอ้ alpaca อะ เหมือนเขาบอกว่ามัน ยังไงนะมันกัดด้วยนะเหมือนว่านะถ้ามันแต่ว่าตัว3ตัว4ตัวที่เราเจอมันไม่กัด แต่คิดว่าถ้าตัวที่เขาดูดุอ่ะเขาไม่มาให้โชว์ค่ะเพราะว่ามันเป็นอันตรายเดี๋ยวถ้ามีปัญหามาเขาก็ต้อง จ่ายสตุ้งสตังอีก บรรยากาศรอบๆ อากาศดีจ้าอากาศดี อากาศดีอย่างนี้หนาวนะจ๊ะเย็นเจี๊ยบเลยมือ บรรยากาศท้องฟ้าสีฟ้า มานิวซีแลนด์ก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ สองข้างทางรถนะคะ จะมีทุ่งมีฟาร์มอย่างเงี้ยค่ะ เยอะเลย แกะพวกนี้น่าจะใกล้ได้ตอนขนแล้วค่ะน่าจะได้ใกล้ได้ตัดขนแล้วพวกขนเขายาวละ แต่ไม่รู้ว่าเวลาเขาถอนขนแล้วเขาไปตัดขนตัดอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเขาทำความสะอาดขนยังไงนะคะ ถ้าแกะอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ เขาจะเดินมาหาคนนะแต่ว่าถ้าแกะที่ว่าเขาตัดขนถ้าไม่ใช่ฟาร์มสัตว์อย่างเงี้ยมันไม่เดินมาหาคนนะคะมันจะหนีมันกลัวคน แต่อย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าคนมันมาหาเยอะแล้วเขาให้อาหารอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเดินเข้ามาหา จะประมาณนี้ ถ้าเป็นบ้านตาปีเตอร์นะแกะหนีนะคะแกะไม่เข้าหาคน นี่นะจ๊ะหน้าตาเขาน่ารักนะ หน้าตาตุลุอยู่ แต่ที่นี่แกะเยอะค่ะ นี่ขนเต็มตัวได้ตัดแล้วเนี่ย ขนนะนี่ใช่ไม่มีอาหารให้หมดแล้ว ตัวนู้นอยู่นู่น <laughs> ตัวเล็ก บางตัวมันก็มีจ่าฝูงนะมันก็กลัวคนหน่อยฮะ สัตว์แก่ ไอตัวนี้รู้แล้วว่าฉันไม่ได้กินอาหารจากเธอฉันก็ไม่สนใจเธอละ ฉันไม่สนใจเธอละ ตัวนี้ก็ยังหวังอยู่ฉันไม่มีกระแป๋งเฮ้ย คนไม่ค่อยมานะคะช่วงนี้ บรรยากาศรอบๆ คราวก่อนแม่มา จนหมู เขาเรียกอะไรนะ มันตะครุบขากางเกงโอ้ขากางเกงยีนเปื้อนหมดไหม ไอหมูนั่นแหละไอหมูอ้าปาก <laughs> อันนี้อะไรไม่รู้ครับ เย็นจ้ะ เป็นไงคะบรรยากาศที่นิวซีแลนด์ พามาฟาร์มอันนี้คือฟาร์มที่เขาเลี้ยงสัตว์นะคะมันไม่ใช่แบบว่าฟาร์ม อันนี้คือฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วเขาก็เปิดให้คนเข้ามาดู วันปกติเนี่ยคือ daily เนี่ย Monday ถึง Friday เขาเปิดให้9โมงถึง3โมงนะคะเนี่ยเราต้องไปแล้วเพราะตอนนี้คือ3โมงละ แล้วก็ นี่ตัวนี้อยู่ข้างๆแล้วก็ เสาร์อาทิตย์นี่เขาเปิดให้ถึง4โมงค่ะ ก็ยาวนิดนึง ตอนนี้ก็คือ ได้เวลากลับบ้านแล้วอ่ะ อากาศดีค่ะวันนี้ แต่ก็หนาวนะเห็นแดดอย่างนี้หนาวนะจ๊ะหนาว ลูกสาวกับสามีไปนู่นแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ
For me to say this. Oh, oh, are you crying?
มันจะไปคล้ายทำไมอ่ะมันจะอยู่สบายจะตายอยู่อย่างเงี้ยคนเลี้ยงมันหัว พอแล้วไปจุปุ่นน่ะ
ตัวเห็น
กระต่าย
ตัวเห็น แต่มันน่ารักจังเลย ตัวทุกอย่างก็น่ารักเหมือนกันนะทำไมครับ
ไม่ดูกระต่าย
อันนี้ถึงใจ ใจอันนั้นเป็นผู้หญิง
ตาย
กระต่ายมันอยู่ในนี่ เห็นเยอะมาก
ตายกินอยู่ตุ๊บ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 อยู่
มันกินอาหารสัตว์และกินอาหารที่เขาฟีดมันอะ พวกกินหญ้าหญ้า
ตัวนี้ก็นี่จ้ะ
I gonna
ม้าแคะ
Can I pet you?
ที่บ้านเราเขาเรียกม้าแคะ
Can I pet you, donkey?
เขาจะปิดฟาร์มแล้วนะคะอันนี้โพนี่บ้านเราที่เด็กๆชอบ
Can I pet you?
โพนี่
You. You're so cute. Anyone, you know yourself.
Yeah, you so cute. Cute อะ
Everyone is cute, even an animal. Isn't it right, donkey? จะพูดนะคือ donkey แต่ว่ายอมพูดภาษาไทยดีกว่า
น่าจะมาแค่บ้านห้องน่าจะมาแค่
ใช่
มาตัวน้อยอ่ะเพราะม้าที่นี่ที่จริงก็ตัวใหญ่มากเลยนะ แต่นี่ม้าตัวเล็ก
Could I feed you?
จับมันอ่ะจับมันได้น่ะ
แม่ยุบยุบ
อันนี้ก็จับได้เนี่ย มันให้ยุบ
มันไข่ไก่ แม่ยุบอันนี้ตัวไอ้แม่ลองยุบอันนี้สิ
มันให้จับนะคะ
แม่ลองยุบอันนี้
มาสิมันไม่ถูก
แม่ลองยุบซ้อนสิ
ก็ไปกัน
โอ้
แต่มันกลัวจะไม่ยากมันพัง
มันให้ยุบ
มันหนีหน้าห้าง ยุบก็ได้ดอกแต่ไปยุบปากมันยุบตื่นนอนบนจมูกมันท่านน่ะ
มันให้ยุบก่อน
เออให้ยุบกะอ่ะมันยุบตัวน้อยก็ได้ดอกมานี่
ชอบตัวน้อยมันให้ยุบ มันน่ารัก ดูกับไปไก่
มันยุบแต่กับลูกยุบขนมันเนี่ย ยุบจะเนี่ย มันก็มันสิยะหยังมันเป็นสัตว์ที่เชื่องแล้วเพิ่นถึงเอามาไว้ เพราะว่าถ้ามาเชื่องนี่เปิ้นมาจีมาฮื้อมาเลี้ยง เปิ้นเลี้ยงอยู่แต่เปิ้นจะมาฮื้อเฮายุบทำมันสวกอ่ะเพราะมันจะเป็นอันตรายกับคนหัว กับหลอนพ่อหลอนชอบมาพอมัน
มันก็จะครบ
เนี่ยยุบได้เห็นก่อเนี่ย จับได้จับได้แม่ไม่ว่า
ไอ้จะไปไม่ได้
มันอยู่ไกลลูก มันก่อยุบได้เห็นก่อ
You're cute. Also, all the animals are cute.
พอใจแล้วกันวันนี้ แฮปปี้ยัง
นักฟีดีค่ะ
หันหน้ามายิ้มสวยๆสิ อุ้ย เดินต้องระวังนะเดินในฟาร์มนี่
ต้องระวังลูกกับหูตัว
I wouldn't want to do that.